วิกผมราคา10ค่ะ10ย้ำ10 10 10วิกผมราคา10 10นี่10วิธีใส่ก็ใส่แบบติดปลั๊กเข้าไปก็จะเป็นแบบนี้วิกผม 109สั่งได้ร้าน PMP อร่อยแน่นอนจำไว้ ต้องกดแชร์กดไลค์ด้วยจะเอามาให้เพราะว่าร้านค้า แม่พร้าวเนี่ยดีมีขายของมีส้มผักแกงกะหรี่อะไรเบิดทุกอย่างสั่งอะไรได้ติ๊งติ๊งติ๊งสั่งไปเลย50 บาท สั่งไปสั่งไป50 บาท50 บาทดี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  ผมยาวๆเนี่ยสวยดี ครัวแม่พร้าวร้านครัวแม่พร้าวมาซื้อกันเยอะๆถ้าไม่ซื้อนะ จะเป็นไม่ให้เด็ก ต้องกดไลค์ด้วยคันไม่กดไลค์ไม่ขายให้